สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะวันนี้อ่าผมมีผู้ช่วยนะฮะมากินนี่ผู้ช่วยผมเป็นไงฮะอืม <laughs> วันนี้จะให้กินอะไรนะฮะมาดูนะฮะอ้าวไปไหนแล้วเนี่ยมานี่มานี่ มา นี่เจ้าโฟกนะตัวทางนี้นะนี่เจ้าซ่านะฮะ โอ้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 หิวกันแล้ว มา นี่ฮะ <laughs> หมากินกล้วยทุกคน <laughs> ไม่รู้ดีกับน้องหรือเปล่านะแต่ว่าเขากินแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่เขากินแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้ว นะฮะ อืม นี่กินแบบอร่อยอร่อย อยู่ไหน หมดไปหนึ่งลูกแล้วนะด้วยความเร็วนะฮะ <laughs> เป็นไงกินแซ่บ ตัวใหญ่นี่ก็กินนะทุกคน อุ้ย นี่ตัวใหญ่ก็กินแต่กินไม่ทันตัวเล็กนะนี่ นี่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  อืม เนี่ย ชอบนะไม่ค่อยกินข้าวแล้วทุกวันนี้นะฮะกินแต่กล้วยนะฮะ หมาหรือลิงครับเนี่ย <laughs> อืม นี่เนี่ยตัวใหญ่ก็กิน นี่เห็นไหม <laughs> ปอกไม่ทันนะทุกคน อืม นี่เห็นไหมกินอย่างแซ่บ <laughs> อุ้ยหล่น อืม นี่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  นี่ฟุกนี่ อิ่มแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ อิ่มแล้วนะฮะ <laughs> คลิปนี้สั้นหน่อยนะฮะผู้ช่วยเรากินไวไปนิดนึงนะฮะไปละอิ่มแล้วไปละนะฮะ <laughs> อ่ะ ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากติดตามให้ด้วยนะฮะ นี่ผู้ช่วยผมเป็นไงฮะหมาที่อู <laughs> กินดีอยู่ดีกินยันกล้วยนะครับผม อ่ะ นี่ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ